ตำเราก็จังสิใส่เคียงปรุงเคียงแต่งมันบ่แม่น้องไผ
แม่นจ้ะ
โอ
เครื่องในลงทีหลัง
้ เคียงในเนี่ยมาเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เออนี่ เป็นตาแซ่บคัก อ่าสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เปิดขึ้นก็เห็นดอกทองอุไรไหมตัว สองต้นต้นหนึ่งใกล้สิหมดอายุไขแล้ว นี่ต้นใหม่ขึ้นมา งามอยู่ต้นที่สองขึ้นมามัน กำลังเป็นดอกจ้ะ ทีนี้รุ่นกำลัง
สวัสดีครับไปรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับ ไปหาปูหาปลา ช่วงมื้อนี้พักผ่อนก่อนก็เลยสิมา เฮ็ดลาบไก่สู่กันกินครับ สู่กับทีมงานสู่ครอบครัว ก็เหลือเบาปุ๋ยแม่วันศิลป์บ่ทันได้มา เฮ็ดไปท่า
แม่สิมาพัก
ทางนี้ก็แม่น้องไอ้กำลังคั่วผัก
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สิลอกเอาหนังมันก่อน
กำลังเตรียมผักพี่น้อง
เตรียมผักไว้ท่า
เดือดแล้วต้น
เตรียมผักไว้ท่า
ลอกเอาหนังมันก่อน ลาบ
นั่งลง <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ลาบไก่โบหนัง
แม่น้องไผ่ที่เป็นคนลาบ
ให้ลุงรุ่นคั่วกัน
ข้าวก่อน
ข้างหม้อไว้แล้ว บ่โดนก็ได้กินแม่น ไปรุ่นคั่วก่อนจังสิเอามาลงหม้อ แม่น้องไผ่กำลังห้อยอัน
โคนโคน
โคน
ห้อยหนังไปต้มจ้ะ
ห้อยหนังไปต้มเอาไปดงต้มเด้อแม่น้องไผ่
แก่นะเออเออเออ
โคนเลยโคน
เดี๋ยวรอเอาเอาไตกับตับ
ให้ ให้ไปรุ่นคั่วให้ก่อน
ห้อยไปน้ำกันจ้ะ
เอาไปต้มก่อนเลยก็ได้
เอาไปเอาไปใส่หม้อแม่น้องไผ่
มันสิหนังเปื่อยๆหน่อย
ไก่หน่อยมันเปื่อยเร็วอยู่ดอก
โคนเลยโคน
ไปเอามาไว้นี่ไป
โคน กาแฟ
มาแม่กาแฟมา
กาแฟ
แม่น้องไผ่กำลังอัน
มาเด้อมาเด้อ
หั่น
กินลาบไก่
กำลังหั่นซอยไปรุ่น
หั่นตอนน้อยๆแล้วก็สิฟัก
หมุนหมุนโอเค
ไปรุ่นกะทิแลหนังออก ซอยกันจังสิได้กินเร็ว
สิไปธุระยาข้าวอยู่
เดี๋ยวตุข่อยเฮ็ดถ่าก็ได้ดอกไปรุ่น น้องไผ่ที่เอาอัน
กระดูกลงจ้ะ
กระดูกลงต้ม
แม่น้องไอ้กำลังฟัก จังฟักแล้วจังสิปั้นลงต้มพี่น้อง
ให้ฝักอยู่เด้อพี่น้อง ฝักแล้วก็ปั้นแล้วก็ต้ม
มันออกมาจัง นั่น
ให้ฟักแม่น้องไผเป็นผู้ปั้น ปั้นแล้วก็สิเอาลงต้มแม่นบ่แม่
ได้หลายอยู่เดะล่ะไก่
เอาลงต้มแล้วก็มาตำตั่วแต่เก่าผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด
ลาบโบราณจ้ะ
<laughs> ลาบโบราณ
พ่อพาเฮ็ดแต่กี้ก็คือปั้นแล้วก็มาต้ม
อันแอดมินต่ำอยากได้สูตรไปให้กฐินน้อยเฮ็ดอยู่ สูตรโบราณว่าจั่งซี้
ลาบไก่
ลาบไก่แบบบ้านเรา
สูตรสมัยใหม่เขาเจ้าสิรวนเอาจ้ะ
ใส่น้ำมัน
รวน แม่น
อันนี้อัน
พ่อน้องไผเฮ็ด
เคียงในเพิ่นก็ห่อไว้น่ะ
เออไปเอานำเขียงแหน่ เอาหมดล่ะ
แม่น้องไผสิเอาปั้นลงหม้อ
ลงต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
วัดฟักแล้วก็ได้หลายเติบตั่วเนาะ
หก ฮ้วยได้สิบสองก้อนพู้นตั่วนี้พี่น้องสิบสองก้อน
อ๋อได้สิบสองก้อน
ถ้วย ตอนละถ้วย
แม่น้องไผเอาลงหม้อก่อนเด้อ
สิบสองก้อนจ้ะ
<laughs> ได้สิบสองก้อนโอ้ได้หลายดอกใส่เคียงปรุงเคียงหยังเข้าอีก
ได้เป็นหม้อพู้นแหล้ว
แม่น้องไอ้กำลังซอยเคียงในเด้อจ้ะ ซอยเคียงในไว้
ใส่ตับใส่ไตพี่น้อง
อันนี้ก็แนวเคียงปรุงเคียง
อันนี้เราลงจักก้อน
แต่งของลาบ
เจ็ดว่ามัน
สิบสองก้อนบ่แม่นติ
บ่วางสันติ
แม่น้องไผว่าสุกแล้ว
เอาออกไปตำจ้ะบัดนี้
ลาบแบบโบราณบ้านเรา
ลาบไก่สูตรโบราณจ้ะ
แต่กี้
พ่อพาเฮ็ด
พาเฮ็ด
ตามโบราณ
พี่น้อง
ยังอีกก้อน
แม่น้องไผเอาออกมาสุกแล้วเด้นี่สิมาตำสูตรโบราณเฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะ
นี่ ตำบัด
โบราณก็บ่บ่บ่โบราณแท้ปานใด ใส่ครกแล้วแม่น้องไผสิตำตำตำแล้วก็จั่งสิใส่เครื่องปรุงเครื่องแต่งแม่นบ่แม่น้องไผ
แม่นจ้ะ
ตำ
ตำแหลกแหลก ใส่หม้อเอาน้ำต้มหยอดจักหน่อยจ้ะ มันจั่งบ่แข็งโพด
แตง
แม่น้องไผตำก่อนเด้อจ้ะ แม่น้องไผตำแหลกแล้วบัดนี้ ใส่หม้อ โอ้สิว่าสิใส่เครื่องในเครื่องปรุงเครื่องแต่งหลาย
มีอีก เดี๋ยวเราไปเอาน้ำหยอดจักหน่อยพี่น้อง
เพิ่มอีก น้ำต้มหยอด
หยอดเวลาเราคนก็สิได้มีน้ำจักหน่อยจ้ะ
โอ
ปรุงไปก่อน เครื่องในลงพี่น้อง
้ เคียงในเนี่ยมาเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
ปรุงแล้วสิเจ็ด
อืม
ปรุงแล้ว
น้องไผ่เอาเคียงในลงแล้วบัดนี้
เครื่องปรุงบัดนี้จ้ะ
เกียร์เด้น่ะ
เกลือจักหน่อย ชูรสจ้ะ
วันนี้เปลี่ยนอาหารเด้อ พี่น้อง
ขอซอย ข้าวคั่วจ้ะ
ว่าตำใหม่ๆหอมๆ
สองช้อน พริกผง บักนาวพี่น้อง
ปลาใส่บ่
ใส่หน่วยหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
บีบบีบโยโย่ไว้ก่อน น้ำปลาจ้ะ คนจักหน่อยนิดนึง
อันนั้นว่าหยอดน้ำเราเด่นเนาะ อืมใส่เครื่องปรุงเครื่องแต่งเข้าไป
หยอดอีกจักหน่อยก็ได้
หยอดอีกก็ได้เด้เนาะพ่อจุ
ให้ให้ให้มันมีน้ำจักหน่อยพออุจุแหมพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวแม่น้องไผ่ขอหยอดน้ำอีกจักหน่อยกัน
ไปเอาน้ำหยอดไปนะ โอ้บัดนี้เป็นตาแซ่บแล้วเด้อแม่น้องไผ่หยอดน้ำตื้มอีกมันแห้งโพดเนาะ
ว่า ว่างั้นมันแห้งแห้งโพดพี่น้องก็เลยหยอดอีก
อืม
หอมลงจ้ะ
ลาบไก่สูตรโบราณบ้านเฮาเด้อนี่ เป็นตาแซ่บคัก
พอน้องไปเราเห็นแม่น้องไปคนแล้วเคียง <laughs>
อืม ถ้าสิว่าใส่อีใส่เนาะ
เอาซิมบัดนี้พี่น้องซิมโอ้ย หอมห่วยห่วย
แม่น้องไผ่กำลังตักมาซิม
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บไป
ใส่น้ำปลาจ้ะ
เติมน้ำปลา
เกลืออีกจักหน่อยก็พอแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วจ้ะ ย่างไปอีกพอแล้วพี่น้อง
มาเด้อบัดนี้ แม่น้องไผ่ว่าแซ่บแล้วพะนะ เอาบัดนี้แม่น้องไผ่
แซ่บแล้วจ้ะ
แซ่บแล้วลาบไก่บ้าน ลาบไก่หนุ่ม มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสบอนกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนา มื้อนี้มากินลาบไก่เด้อมื้อนี้
แต่ว่าบ่ได้ใส่ผักกระเดา
โอ้เราลืมสะระแหน่
เอาลืม
เอาไปเจ็บเอาบ่ลืมก็บ่ยากดอกอยู่
เดี๋ยวว่ามาไว้ข้างๆก็ได้
แม่น
โอ้อยู่หั่น มีอยู่
ลาบไก่เทิง ผักกะเดา
มามาพี่น้องแล้วแล้วบัดนี้
แต่แซ่บคัก
ไปทางไหนล่ะ ทีมงานเรา
ยับลงให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันลาบไก่
เด้อพี่น้องกินข้าวง่ายกันกินลาบไก่แซ่บๆเปลี่ยนเปลี่ยนจากปลามาเป็นลาบไก่
เด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
เป็นได้ลองมึงดู
แซ่บจ้ะมาเด้อพี่น้อง
ฝีมือแม่ของไผบ่เคยพลาดนะแซ่บอยู่ตลอดครับ
หิว มาเด้อพี่น้องบัดนี้
ในเวลาเด้ มามากินลาบไก่ หลายผู้หลายคนโว้วัยรุ่นที่กินลาบไก่ตัวมื้อนี้ เปลี่ยนอาหารเบาปุ๋ยมาประทัดดอกพี่น้องติดงานอยู่ติดภารกิจ เขาฝีมือแม่นไฟวันบ่เคยผ่านนะ พักกระเดานี่มันคักอยู่ล่ะ
กระเดากินกับลาบไก่
ออกตาแต่ปลาก็เลยกินแต่ปลาพี่น้อง
แซ่บ <laughs> แต่ว่ากินยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้พี่น้อง
เมื่อคืนนี่ เฮ็ดข้าวผัดให้น้องไผ่ น้องไผ่ว่า มื้อนี้คือกินข้าวหลายแต่เนาะ
เพิ่นบ่มีปลาแจ่ม
น้องไผ่ก็เบื่อปลาคือกันเนาะ
ไปสาปลาขโยเพิ่นนั่น มาให้ มาขึ้นเงินให้อยู่พี่น้อง พันหาอยู่
ขาดทุนเนาะ เพิ่นก็เลย
ก็มาขายก็ได้ทุนพอดี หมู่กำไรก็สิแม่นได้กินละคนละต้มสองต้มอยู่ ขอบคุณหลายๆที่พี่น้อง เบิ่งให้ติดตามให้ มากินลาบไก่นำกันนำพยรุ่น
ขอบคุณผู้เจ้าของสาเจ้าหัวหน้าที่เพิ่นคืนเงินให้เนาะ
แม่น
เหลือตน
เพิ่นใจดีเพิ่นน่ะ
ใจดี
เราใจดี
เราจะปลาให้
เราเป็นคนใจดี
แม่นเอาปลาให้เราก็บ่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 
แม่น ที่จริงเราสิให้แล้วแต่เราสิเอาคืนแต่ว่าเราหั้นบ่กล้า
อืม บ่กล้า
<laughs> เราเราว่าอยากเอาคืนเท่าใดเราก็สิให้เนาะ
แม่น
อืม เราใจดีเถอะเนาะ
ผู้หนูคนหาเล่าก็เสียแล้วล่ะ
นั่นยา
คนอาจจะคิดตัว
เราว่าสิเอาคืนเท่าใดเราก็สิให้ <laughs> มื้อนี้ก็เพราะ
บ่กล้าว่า
นั่นล่ะเนาะ
เราให้ได้พัน
แนวเจ้าของก็ว่าเหมาแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น
บ่ได้ว่าไปขอได้ปลาจั่งสิให้เงินเด้อ
ฮึ
ก็เว้าไว้เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็สิซอยเนาะ
อืม
เอ้า
อืม
หมดกัด
บังเอิญถือคนใจดี ก็เลยบ่ได้ขาดทุนดอกพี่น้อง อยู่ทุนอยู่
อืม
กำไรก็ได้กินอยู่เนาะ
อืม อยู่ได้กิน
มีตู้สอดเจ้า
เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะในศาลเป็นจั่งใด
ของในน้ำเนี่ย บักแตงโมยังว่าได้ ได้ดีดเบิ่งอยู่เด้บักแตงโมนี่ไปหาซื้อบักแตงโมนี่
ขอปองๆเลยซุ
แม่นตะกี้ไปซื้อภาพมีตู้ไปหาซื้อบักแตงโมไปขวาเบิ่งเด้ ไม่ได้สุกไม่ได้ตึงบ่ตึงนี่ฮู้ แต่ว่าปลามันอยู่ในน้ำเนาะมัน
ไปเหมาฮอดข้าวโพด ไม่เกี่ยวเหมาปลาข้าวโพดไปตัดเอาออก
อยู่แถวบริบือเนาะแม่ตู้
มาให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ห้อยซอย
ยายนวลแน่แม่ใหญ่พ่อใหญ่
แม่น ห้อยซอย
บ่ได้อยู่ได้เซาดอกเนาะ
งานห้อยซอยแล้วก็ไปขาย
ชาวบ้านคำแดง อืมยโส
โอ้นี่เด้อผักใบกอกนี่
ก็เขามี
อืม ลูกโดดดิฮะ
ลูกโดดก็มีเด้ติ หลายอยู่
อืมเดี๋ยวนะ
เก็บมาว่า ย้านบ่เก็บเลย
แต่กี้อั่น
ตื่มกัน
ขายข้าวโพดเนาะวัยรุ่น
อืม
พ่อกับแม่ก็บ่ได้อยู่ดีได้ย้านลูกบ่ได้กำไรเฮ็ดซอย <laughs> ห้อยซอยอยู่ซั่นนั่นเนาะ ห้อยซอย ไปขายก็เป็นอย่างบุญอยู่เด้ได้อยู่เนาะจะว่าบ่
พอดีเด้มแม่นสมัยกินก็โอ้ยแบบว่า ได้
ได้เงิน
สี่
ร้อย
สมัยแต่กี้คนบ่ทันได้ขายหลาย
ห้าร้อย
เหลือจากค่าน้ำมันมันก็ดีตัวสี่ห้าร้อยนี่โอ้ย
มันได้ครั้งนึงพอเนาะ
อืม
น้ำมัน
ได้ร้อย
ลิตรละ
บ่
สมัย
สิบเจ็ดสิบ
หา
แต่กี้
แปดบาทเนาะสมัยนั้น
แม่นน้ำมันบ่ทันแพง
สิบห้าสิบแปดบาท
สมัยแต่กี้คนบ่
อืม
ทันได้ค้าขายหลาย
สูงสุดสิบแปดบาทตอนนั้น
บ่ได้ว่าหลักพันว่าได้หลักร้อยนี่ก็ถือว่าอยู่ได้
คำบไดียินขึ้นบนนอนแล้วหาซื้อ
ได้หยัง อืม
สมัยแต่กี้มันเป็นเงินเป็นค่าคน
โคตร
ได้หลักร้อย ที่ห้าร้อยนี่ถือว่า
ตั้งแต่อั่น
อยู่ได้แล้ว
นาก็ไร่ละหมื่นพู้นเนาะแต่กี้
แม่น
ไร่ละหมื่นสองหมื่น
ไปกินบ่แพงคือซุมื้อนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้นี่โอ้
แสนห้าถึงสองแสนพุ่นแล้ว
สองแสน
หน้าตรงนี้เพียงห้าพันมันตัว
<laughs> ซื้อเอา
ซื้อ
แต่จ้ะ
อืม
เมื่อกี้ไร่ละห้าพัน
ซื้อห้าพันอย่างนี้หน้าตรงนี้แต่วางได้ใส่เขาเจ้าได้ให้เขาเจ้าสองเที่ยดิ
เดี๋ยวซื้อหมดนี่ห้าพัน
หน้าห้าพัน เป็นหยัง เข้ากับทั้งละ
เดี๋ยวนี้
สองบาท
โอ้โห
สิบผลึง
ตอนนี้ติ
ขายเหล้าหนึ่งมันก็บ่ได้พอพันดิ
อันนี้แพงคักเนาะพี่น้อง
อืม งัวก็ตัวละ งวดเกียนบ่เกินแปดร้อย งวดถึงไง อืม
หัวเชียมเจียน
อืม
สมัยตอนน้อยๆไปน้ำปูดีดีเราไม่เขียน
อืม
เกียน ออกขาว
ได้ขี้เกียจแล้วสมัย
เรามีเรากล้วยเรากล้วยตัวขาวๆที่
ก็เลยไปกินหาปุ่น
ไม่ยัง
ลาบ เอาเพิ่ม
โอ้ แม่แม่โคล้วนเลยพี่น้อง
ตะกี้พ่อเขากับแม่เขาข่อยไปนำเด็กไปนู่น
อืม
ไปหาอันไหมไหม
โอ้
หาไหมหาหยังอ่ะ ตั้งทางบ้านไผ่
ขี้เกียจ
ปัด
เออน้อยๆก็ได้ไปนำ
อืม ไปนะแม่
ไปนำพ่อขาวแม่ขาว
ยังว่าไหม
พุ่นบ้านโนนแดง
เกียนลุยตมไป
บ้านโนนแดง
พ่อขาวมีเสียว
เขาไปนำมา บ้านโนนแดง
เอาหลานสาวไปนำ
ทั้งบ้านไผ่
ไปหาไหมไปหาหยังน้อซั่น
หายำเพียมน้องล่ะเพิ่นเอาไหมให้
แซ่บพี่น้อง
ข่อยมาอยู่พี่ข่อยเห็นพอเขามี มีเกียนอยู่ตอนนี้
พี่น้องก็สิว่าพ่อขาวเป็นไผพี่น้องพ่อขาวเป็นพ่อพ่อเที่ยงจ้ะ
บ้าสนุก
ปู
ผู้เฒ่า
ปู ปูเฒ่า
แล้วเขาบ่เอิ้นปู
เอิ้นแต่พ่อขาว
แล้วหัวงอกก็เลยเอิ้นพ่อขาว เห็นหัวแล้วก็ขาว ยากับหัวงอกหัวขาวก็น่าทอม
พ่อขาวแม่ขาวย้อน
ก็เลยเอิ้นแม่ขาว
เอิ้นย้อนอีตู้ นี่มีลูกหลานผู้เดียว
พาหมู่
บัดนี้เห็นนั่น หัวงอก ก็เลยเอิ้นแม่ขาว คนเลยเอิ้นนำ
เลยเลยเอิ้นยาวเลยปะเนี่ย
บัดนี้ พ่อขาวก็หัวงอก ตู้ก็เอิ้นพ่อขาว อืมคนเลยเอิ้นนำ
เลยยาวเลย
เลยได้ พ่อขาวตรงนี้
โอ้ยเลยก็บ่เลยไป
พ่อขาวแม่ขาว
อืมนี่เอิ้นได้เอิ้นนำอีตู้
โอ้ ซื้อซื้อพ่อเขากับแม่เขานี่
มาจาก
จากแม่ตู้ตัวบัดนี้
เออ อีตู้เอิ้น
ไม่งั้นตู่เป็นหลาน
เป็นผู้
มันร้านปูแหลก
ผู้แรก
แม่น
อืม
เหรอ
ร้านผู้แหลมเอาได้ขอบคุณด้วยแฟนครับทุกหม่องทุกบ้านแล้วครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับเช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมครอบครัวครับ
แม่นบ่ บอกเขาเลย
สวัสดีครับ
จ้า